สวัสดีครับเดี๋ยวจะลองให้อาหารในมุมนี้ครับที่ตะวันตกครับ มุมนี้ก็ขึ้นกินดีนะครับผม อันนี้คือกลุ่มปลาที่อยู่ใน คลองไส้ไก่นะครับ มุมนี้ก็มาอยู่กันเยอะครับ เป็นปลาดุกปลาตะเพียนนะครับหมู่นี้ มาแล้วครับมาแล้ว โปะเปียโปะเปียแล้ว อ๋อดุกใหญ่ตัวนี้มาแล้ว ปลาดุกใหญ่งอบงอบอยู่ครับพี่น้อง ซ้ายมือจะมีปลาตะเพียน 3-4 ตัวกลุ่มนี้ตัวใหญ่ครับ <coughs> ไปดูปลาตะเพียนกลุ่มนี้ครับตัวอ้วนมาก ปลานิลก็มาแล้วครับ นู่นนะอยู่ริมทางนู้น นี่ตะเพียนกลุ่มนี้อ้วนมาก เขาจะอยู่แถวๆนี้ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาให้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่ง ปลาเพาะใหญ่นะครับทางนี้ ก็จะมีกลุ่มปลาดุกน้ำครับปลาดุกหน่อยอยู่แถวนี้ก็มีครับ <coughs> เอามุมไหนดี มุมนี้บ่ นี่ครับบรรยากาศนะครับตรงนี้เป็นน้ำลึกที่สุดแล้วนะครับ ปลาดุกกิ่งอ่อนของผมก็รอดแล้วครับปีนี้ ปีที่แล้วโอ้เหมือนรากจะเปื่อย น้ำแช่อยู่ ปีนี้รู้สึกว่า ไม่ค่อยมีผลนะ แต่ก็มีใบเหลืองเหมือนกัน น้ำแช่รากมันเกินไป ปลาดุกไปฝุ่นเบิดเลยบ่ เงียบเลยมั้ง เดี๋ยวก็คงมีมากินครับ <coughs> เพิ่งมาตัวเดียว มันไปกินฝั่งนู้นหมด เงียบเลย มีปลาดุกขี้เอ็นตัวหนึ่งกินไปกินไปกินมาอยู่ แสดงว่าไปอยู่ฝั่งนู้นหมดเลย ปลาเพาะใหญ่บ่ขึ้นมากินวะ ลุ้นดูลุ้นดูครับเผื่อเขาขึ้นมา มา เอ้ามีเริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว โอ้ยนี่ไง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 พระเอกขึ้นแล้ว นี่ไงครับโอ้โห รุ่นใหญ่ครับรุ่นใหญ่มาแล้ว เดี๋ยวหว่านอาหารให้เขาก่อน ขึ้นอยู่หัวมุมนู้นนะครับ ทางนี้ครับทางนี้ นั่นนะครับนั่นนะครับ พลิกตัวเบาๆนะครับ แต่น้ำนี่ หมุนติ้วเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ย ตรงนี้ครับ นั่นนะครับนั่นนะครับ ขึ้นดีปลาเผาวันนี้ครับ ขึ้นซ้ายขวาซ้ายขวาเลย นั่นนะนั่นนะ นี่อยู่ตรงนี้ตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ตัวนี้ ขึ้น 2-3 เที่ยวแล้วครับ ทางนี้ครับ มันก็ไม่ขึ้นตรงที่เราซูมกล้องไป จุดโฟกัสเนาะ มันจะขึ้นซ้ายๆมั่งขวามั่ง อู้คนนี้ครับนี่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  นี่เลยนี่เลยนี่เลย เอาแบบนี้ดีกว่า อ้าวมาขึ้นทางขวาอีกตัวหนึ่งไป หมุนไปทางซ้ายมันก็มาขึ้นทางขวาหมุนไปทางขวามันก็มาขึ้นทางซ้ายนะ มาขึ้นใกล้ๆนี่ไป เราก็หว่านไปสักไกลเลย พวกก็มาขึ้นอยู่นี่ครับใกล้ๆนี่ ตรงนี้ เราลุ้นดูครับ นี่ไงนี่ไง โอ้ไปขึ้นนู่นอีกแล้ว มันมีหลายตัวเนาะ แต่พอได้ดูพอได้ชมนะครับ เพื่อนๆ เป็นงานอดิเรกนะครับ พักผ่อนได้นะครับ รีแลกซ์ได้ คลายเครียดได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เฮ็ดเบิ่งนะครับ ผู้ใดมีที่มีทาง มีปลากินพร้อม ไปรีแลกซ์สบายใจ พอได้จอบเบิ่ง <laughs> สิบ่เลี้ยงหลายปานใดครับ โอ้ นี่ครับ นี่ขึ้นแล้วครับ ก็กำลังค้นหาหลักกิโลนะครับ สำหรับช่องคาวบอยวังคำแฟมิลี่ของเรา แต่อีกหลายอยู่ครับผม 300 กว่า เกือบ 400 ก็ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้มารับชมนะครับ ให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ เดี๋ยวไปอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานก่อนครับ วันนี้เอาแค่นี้นะครับ เพื่อนๆ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ขอบคุณมากครับ